สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจิตตานุสินทุศิริ รหัสนักศึกษา หกหกศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด นักศึกษาคณะเทคนิคการแพทย์ วันนี้จะมาให้ความรู้เรื่อง Introduction to Anatomy ค่ะ Introduction to Anatomy นะคะก็จะพูดถึงเรื่อง Standard Anatomical Position นะคะ หรือท่ามาตรฐานทางกายวิภาคศาสตร์ หนึ่ง นะคะ The body is upright. two. The legs are close together. three. The feet are flat on the on the floor. four. The arms are close to the side ค่ะ ก็คือการบอกตำแหน่งต่างๆ ของร่างกายเป็นไปตามมาตรฐานเดียวกัน จึงมีการกำหนดท่ามาตรฐานทางกายวิภาคศาสตร์ขึ้นมา โดยท่าดังกล่าวนะคะ ก็คือการยืนท่าตรง หน้าตรงวางเท้าราบไปกับพื้น แขนทั้งสองข้างแนบอยู่ข้างลำตัว และหันฝ่ามือออกมาทางด้านหน้าค่ะ ต่อมานะคะก็คือ anatomical terms of direction คือคำศัพท์ในการบอกทิศทางทางกายวิภาคศาสตร์ค่ะ หนึ่ง นะคะ superior inferior หรือเรียกอย่างว่า upper lower ค่ะ superior ก็คือบน ยกตัวอย่างเช่น ศีรษะอยู่ superior กว่าคอ inferior นะคะล่าง เช่น คออยู่ inferior กว่าศีรษะ lateral medial lateral คือด้านนอก ยกตัวอย่างเช่น ตาอยู่ lateral ต่อจมูก medial ก็คือด้านใน เช่น จมูกอยู่ medial ต่อตา สาม. Proximal distal proximal ก็คือส่วนต้นนะคะเช่น หัวไหล่อยู่ proximal กว่าข้อศอก distal เท่ากับส่วนปลาย เช่น ข้อมืออยู่ distal กว่าข้อศอก สี่ นะคะ superficial หรือและ deep นะคะ superficial ก็คือตื้น เช่น ผิวหนังอยู่ superficial กว่ากระดูก deep นะคะ คือลึก เช่น กระดูกอยู่ deep กว่า deep กว่าผิวหนัง ห้า. Anterior posterior anterior นะคะคือด้านหน้า เช่น เต้านมอยู่ anterior ต่อกระดูกสันหลัง posterior หรือด้านหลังนะคะเช่น สะบักอยู่ posterior ต่อกระดูกไหปลาร้าค่ะ Anatomical regions นะคะประกอบไปด้วย neck, arm, hand, leg, forearm, thigh, foot นะคะ Anatomical planes นะคะหรือแนวการตัดทางกายวิภาคศาสตร์นะคะ ในการศึกษาทางกายวิภาคศาสตร์ จะมีการตัดร่างกายหรือโครงสร้างต่างๆ เพื่อศึกษาในมุมมองต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง. Sagittal plane นะคะเป็นการตัดแบ่งร่างกายหรือโครงสร้างต่างๆ ออกเป็นซีกซ้ายและซีกขวา สอง. Horizontal transverse plane นะคะเป็นการตัดในแนวขวางที่แบ่งร่างกายหรือโครงสร้างต่างๆ ออกเป็นด้านบนและด้านล่างค่ะ สาม. นะคะ coronal frontal plane เป็นการตัดที่แบ่งร่างกายหรือโครงสร้างร่างกายออกในแนวหน้าหลังค่ะ Anatomical cavity นะคะหรือช่องว่างของร่างกาย ช่องว่างในร่างกายของมนุษย์แบ่งออกเป็น สอง ช่องคือ หนึ่ง. Ventral cavity ช่องว่างทางด้านหน้า แบ่งออกอีกเป็น สอง ช่องย่อยคือ Thoracic cavity ช่องอก และ Abdominal cavity ช่องท้องกับ Pelvic cavity กับอุ้งเชิงกราน ซึ่งทั้งสองช่องนี้จะแบ่งออกจากกันโดยกระบังลมไดอะแกรมค่ะ สอง. Dorsal cavity หรือช่องว่างทางด้านหลัง ก็คือช่อง Cranial cavity หรือช่องว่างในกระโหลกศีรษะที่เชื่อมต่อกับ spinal cavity หรือช่องว่างในกระดูกสันหลังค่ะ Terms of motion หรือศัพท์การเคลื่อนไหวของร่างกาย Flexion extension นะคะ ก็คือการงอการเหยียด Flexion เป็นคำนามหมายถึงการงอ ส่วน flex เป็นกริยาหมายถึงงอ Extension นะคะคำนามหรือ extend คำกริยาหมายถึงการเหยียด Abduction adduction การกางและการหุบ Abduction คำนามหรือ abduct คำกริยาคือการกาง Adduction คำนาม หรือ adduct คำกริยาคือการหุบค่ะ Rotation นะคะ หรือการหมุนเป็นการเคลื่อนไหวโดยการหมุนรอบแกนในแนวยาว ยกตัวอย่างเช่น หันหน้าไปทางซ้ายหรือขวา โดยแบ่งทั่วไปออกเป็น Medial rotation คือการหมุนเข้าด้านใน และ Lateral rotation นะคะ คือการหมุนออกด้านนอกค่ะ Pronation และ Supination นะคะ ก็คือการคว่ำมือหรือการหงายมือค่ะ เป็นการเคลื่อนที่ที่เกิดขึ้นเฉพาะข้อต่อที่บริเวณปลายแขนเท่านั้น Dorsiflexion และ Plantarflexion นะคะ ก็คือการกระดกข้อเท้าขึ้น หรือการถีบปลายเท้าลง เป็นการเคลื่อนไหวที่ใช้เฉพาะที่บริเวณข้อเท้าเท่านั้นค่ะ Basic Tissue นะคะ หรือเนื้อเยื่อพื้นฐานในร่างกายของเรา ก็จะแบ่งออกเป็นเนื้อเยื่อพื้นฐานได้สี่ชนิด ได้แก่ หนึ่ง Epithelial Tissue นะคะ เนื้อเยื่อบุผิว สอง Connective Tissue เนื้อเยื่อเกี่ยวพัน สาม Muscular Tissue เนื้อเยื่อกล้ามเนื้อ และ สี่ Nervous Tissue เนื้อเยื่อประสาทค่ะ Epithelial Tissue นะคะ หรือเนื้อเยื่อบุผิว เป็นเนื้อเยื่อที่อยู่ตื้นที่สุดของร่างกาย จะพบดาดหรือปกคลุมบริเวณด้านบนของอวัยวะ หรือด้านในสุดของอวัยวะที่เป็นท่อ หรือพบได้ถัดจากช่องว่างของอวัยวะนั้น ซึ่งทำหน้าที่เป็นพื้นผิวในการหลั่งสารที่สร้างจากอวัยวะนั้น หรือป้องหรือปกป้องอวัยวะจากสิ่งแวดล้อมรวมถึงการจำกัด หรือช่วยในการขนส่งสารเข้าออกจากอวัยวะนั้นได้อีกด้วย เนื้อเยื่อบุผิวนะคะ ประกอบไปด้วยเซลล์ที่มาเรียงต่อเนื่องกัน เป็นเนื้อเยื่อที่ไม่มีเลือดมาเลี้ยง การเรียกชื่อเนื้อเยื่อบุผิวให้พิจารณาจากจำนวนชั้นและรูปร่างของเซลล์ค่ะ Layering of epithelial tissue นะคะ หรือชั้นของเยื่อบุผิวแบ่งออกเป็นสามลักษณะดังนี้ หนึ่ง Simple epithelial tissue คือเซลล์เรียงตัวกันชั้นเดียว สอง Stratified epithelial tissue คือการที่เซลล์เรียงตัวกันซ้อนกันหลายชั้นหรือมากกว่า หนึ่ง ชั้น สาม นะคะ Pseudo Stratified epithelial tissue นะคะ ก็คือเซลล์ที่เรียงตัวกันเหมือนหลายชั้น แต่เริ่มต้นจาก basement membrane เดียวกัน แต่ความสูงของเซลล์ไม่เท่ากัน จึงทำให้มองเห็นเป็นหลายชั้น แต่จริงๆแล้วมีชั้นเดียว Shape of epithelial tissue นะคะ หรือรูปร่างของเซลล์เยื่อบุผิว จะแบ่งออกเป็น สาม ชนิด ได้แก่ หนึ่ง Squamous Flat and thin หรือ มีรูปร่างแบนคล้ายเกล็ดปลา เป็นเซลล์ที่มีความกว้างมากกว่าความสูงค่ะ สอง. Cuboidal นะคะ Cuboid หรือ shape นะคะ ก็จะมีรูปร่างเป็นทรงลูกบาศก์หรือเป็นเซลล์ที่มีความกว้างเท่ากับความสูงของเซลล์ค่ะ สาม. นะคะ Columnar tall column shape ก็คือจะรูปร่างเป็นทรงสูง เป็นเซลล์ที่มีความกว้างน้อยกว่าความสูงของเซลล์ค่ะ Transitional epithelium tissue นะคะ การเรียกชื่อเนื้อเยื่อบุผิวนี้จะยกเว้นสำหรับเนื้อเยื่อนี้ ซึ่งพบได้ที่กระเพาะปัสสาวะ เป็น stratified epithelium ที่มีรูปร่างเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าไม่มีปัสสาวะจะเป็น stratified cuboidal แต่เมื่อมีปัสสาวะอยู่เต็มจะเป็น stratified squamous จุดสังเกตในการแยกเนื้อเยื่อบุผิวชนิดนี้นะคะ จะแตกต่างออกจากชนิดอื่นคือ ขอบด้านบนของเซลล์จะมีลักษณะโค้ง ในขณะที่เนื้อเยื่อชนิดอื่นขอบบนจะไม่โค้ง และบางเซลล์นะคะก็จะมีนิวเคลียสสองนิวเคลียสค่ะ Stratified squamous keratin epithelium นะคะ ตำแหน่งที่พบก็คือจะพบที่หนังกำพร้าของผิวหนังค่ะ Pseudo stratified ciliated columnar epithelium นะคะ ตำแหน่งที่พบก็จะพบในอวัยวะในระบบหายใจ และ stratified columnar epithelium นะคะ จะพบได้น้อยและตำแหน่งที่พบนะคะ จะพบได้ที่เยื่อบุตา หรือท่อขนาดใหญ่ค่ะ Stratified cuboidal epithelium นะคะ ตำแหน่งที่พบจะพบที่ท่อขนาดใหญ่ และเยื่อบุไข่ในรังไข่ที่โตเต็มที่ Transitional epithelium นะคะ ตำแหน่งที่พบก็จะพบได้ที่กระเพาะปัสสาวะและท่อไตค่ะ Glandular epithelium gland นะคะ หรือต่อม ต่อมเป็นโครงสร้างที่เกิดจากการเว้าลงมาของเนื้อเยื่อบุผิว ซึ่งอาจเกิดจากเซลล์เยื่อบุผิวเพียงเซลล์เดียวหรือหลายเซลล์ก็ได้ ทำหน้าที่สร้างสารแล้วหลั่งออกมาผ่านท่อหรือกระแสเลือด โดยทั่วไปต่อมจะแบ่งออกเป็น สอง ชนิดได้แก่ หนึ่ง. Endocrine gland หรือต่อมไร้ท่อนะคะ เป็นต่อมที่มีเฉพาะส่วนที่ทำหน้าที่สร้างสารเท่านั้น แต่ไม่มีท่อสำหรับส่งสารออก โดยสารที่ต่อมไร้ท่อสร้างจะเรียกว่าฮอร์โมน และฮอร์โมนเหล่านี้นะคะจะถูกแพร่และส่งต่อผ่านทางกระแสเลือดแทน สอง. นะคะ Exocrine gland หรือต่อมมีท่อค่ะ เป็นต่อมที่ประกอบด้วย สอง องค์ประกอบคือ ส่วนที่ทำหน้าที่สร้างและหลั่งสารที่สาร และที่ท่อและท่อนะคะ ต่อมมีท่อสามารถจำแนกได้อีกหลายชนิดขึ้นอยู่กับว่าใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการแบ่งค่ะ ถ้าใช้รูปร่างของ secretory unit เป็นเกณฑ์นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ชนิดได้แก่ หนึ่ง. Tubular gland นะคะ เป็นต่อมที่มี secretory unit เป็นท่อ สอง. นะคะ Alveolar หรือ Acinar gland นะคะ เป็นต่อมที่มี secretory unit ลักษณะกลม และ สาม นะคะ Tubular Alveolar gland นะคะ เป็นต่อมที่มี secretory unit เป็นทั้งแบบท่อและแบบกลมค่ะ ถ้าใช้กลไกในการหลั่งสารเป็นเกณฑ์นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ชนิดได้แก่ หนึ่ง. Merocrine gland นะคะ เป็นต่อมที่หลั่งเฉพาะสารที่ต่อมสร้างออกมาเท่านั้น ต่อมส่วนใหญ่ในร่างกายจัดเป็นต่อมประเภทนี้ สอง. Apocrine gland เป็นต่อมที่หลั่งสารที่ต่อมสร้างออกมา รวมทั้งบางส่วนของเซลล์ ที่ทำหน้าที่สร้างสารนั้นออกมาด้วย เช่น ต่อมน้ำนม สาม. Holocrine gland holo แปลว่าทั้งหมด เป็นต่อมที่หลั่งสารที่ต่อมสร้างออกมา และทั้งเซลล์ที่ทำหน้าที่สร้างสารนั้น เช่น ต่อมไขมันค่ะ Connective tissue นะคะ หรือเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน เซลล์ก็จะประกอบไปด้วยเซลล์ต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง. Fibroblast นะคะ หรือเซลล์ที่ยังไม่โตเต็มที่เป็นเซลล์ประจำของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่ทำหน้าที่สร้างเส้นใย สอง. Adipocyte นะคะ หรือ fat cell หรือเซลล์ไขมันทำหน้าที่ในการสะสมไขมันค่ะ และ สาม. Macrophage นะคะ เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งที่ทำหน้าที่เก็บกินสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรค มักพบในเนื้อเยื่อเกี่ยวพันชนิดหลวมค่ะ สี่. Plasma cell นะคะ เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งที่ทำหน้าที่สร้างแอนติบอดี เมื่อร่างกายได้รับเชื้อโรคเข้าไป โครมาตินในนิวเคลียสของพลาสมาเซลล์จะมีลักษณะเรียงกันอยู่ตรงขอบของนิวเคลียส ลักษณะคล้ายหน้าปัดนาฬิกาค่ะ ห้า นะคะ mast cell นะคะ เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งที่ทำหน้าที่สร้างฮิสตามีน ซึ่งเป็นสารที่หลั่งออกมาเพื่อตอบสนองในสภาวะที่ร่างกายมีอาการแพ้ค่ะ หก นะคะ white blood cell นะคะ หรือเซลล์เม็ดเลือดขาว ในสภาวะปกติจะอยู่ในหลอดเลือด แต่เมื่อเมื่อมีอาการติดเชื้อจะพบในเนื้อเยื่อเกี่ยวพันได้ค่ะ Connective tissue proper หรือเนื้อเยื่อเกี่ยวพันแท้ จะแบ่งออกเป็น สี่ ชนิดย่อยดังนี้ หนึ่ง. Loose areolar connective tissue หรือเนื้อเยื่อเกี่ยวพันชนิดหลวม เซลล์และเส้นใยจะอยู่แบบหลวมๆ มีช่องว่างระหว่างเส้นใยมาก พบได้ที่รอบๆหลอดเลือดเส้นประสาทอวัยวะต่างๆ สอง. นะคะ dense connective tissue เนื้อเยื่อเกี่ยวพันชนิดแน่น จะแบ่งออกเป็นอีก สอง ชนิดย่อย ตามความเป็นระเบียบของการจัดเรียงตัวของเส้นใยดังนี้ สองจุดหนึ่ง นะคะ dense regular connective tissue จะเป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่มีเส้นใยอยู่อย่างหนาแน่น แต่การเรียงตัวของเส้นใยเป็นระเบียบ สองจุดสอง dense dense irregular connective tissue จะเป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่มีเส้นใยอยู่อย่างหนาแน่น แต่การเรียงตัวของเส้นใยไม่เป็นระเบียบค่ะ สาม นะคะ reticular connective tissue จะเป็นเนื้อเยื่อที่มีเส้นใย reticular เป็นองค์ประกอบ พบได้ที่ตับม้ามและต่อมน้ำเหลือง สี่ adipose tissue หรือเนื้อเยื่อไขมัน เป็นเนื้อเยื่อที่มีเซลล์ไขมันหรือ adipocyte เป็นองค์ประกอบ พบได้บริเวณใต้ผิวหนังและรอบๆอวัยวะต่างๆ ค่ะ Specialized Connective Tissue นะคะ หรือเนื้อเยื่อเกี่ยวพันชนิดพิเศษนะคะ ได้แก่ Cartilage กระดูกอ่อน Bone กระดูก และเลือดค่ะ กระดูกอ่อนนะคะจะแบ่งออกเป็น สาม ชนิดได้แก่ Hyaline Cartilage Elastic Cartilage และ Fibrocartilage ค่ะ กระดูกอ่อน สาม ชนิดนี้นะนะคะ จะประกอบไปด้วยเซลล์กระดูกอ่อนหรือ chondrocyte เหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันที่เส้นใยที่เป็นองค์ประกอบดังนี้นะคะ หนึ่ง Hyaline cartilage นะคะ จะมีเส้นใยคอลลาเจนขนาดเล็กเป็นองค์ประกอบ Elastic cartilage นะคะ จะเป็นกระดูกอ่อนที่มีเส้นใย elastic เป็นองค์ประกอบ จึงพบได้ที่ส่วนที่มีความยืดหยุ่น Fibrocartilage นะคะ จะเป็นกระดูกอ่อนที่มีเส้นใยคอลลาเจนขนาดใหญ่เป็นองค์ประกอบ จึงพบได้ที่หมอนรองกระดูกสันหลังค่ะ Skin appendages นะคะ หรืออวัยวะที่กำเนิดมาจากผิวหนังนะคะ ประกอบไปด้วยสี่ สี่ส่วนนะคะ คือ หนึ่ง Hair ผมหรือขน สอง Sebaceous gland นะคะ หรือต่อมไขมัน และ สาม Sweat gland ต่อมเหงื่อและ Nail เล็บค่ะ